บ้างนะคะ space ที่เรา provide ให้มีแบบไหนบ้างเนาะ
ค่ะ วันนี้นะคะ เราโชคดีมากที่จะได้ลองเช็ค
แล้วก็อย่าลืมนะคะที่แอมย้ำ
อะไรนะเครื่อง
มา
เป็น
ดื่ม
ตั้งแต่ช่วงต้นว่าในวันนี้เนี่
ยูสุ honey ครับผมเป็น yuzu honey ครับ
เป็นยูสุฮันนี่จาก
ยเรามีแจกของรางวัลนะคะเป็น
ร้านอาหารพิง
event space ประเภทต่างๆนะคะ
พิงอะไรนะคะโทษนะคะ
อยู่ด้วยก็อยาก
จากร้านอาหาร
แอมขอแนะนำ trick ละกันว่าในวันนี้เนี่ยเวลาเราเดินทัวร์
จากร้านอาหารพิงเทนเดอร์
อันนี้เขาเรียกว่า dry shake ครับ
แนะนำว่าพกมือถือไว้
ได้
อันนี้ใช่ครับผมเพราะว่ามันมีไข่ขาวเราต้อง dry shake
ตลอด เตรียมมือถือเราให้พร้อมแล้วก็เก็บข้อมูลนะคะว่า
ให้ต้อง shake ให้เป็นโฟมก่อนครับผมใช่ครับผม
คนที่เวลาเราเยี่ยมชมห้องต่างๆเนี่ยเวลาผู้บรรยายมาบรรยาย
จับ จับจับอย่างนี้ใช่ครับจับด้านที่ถนัดใช่ครับ
เราจะต้องเก็บเขาให้ได้ทุกเม็ด
แล้วพี่ก็
หรือว่าเดี๋ยวเราจะมีผู้นำทัวร์ไปให้ในแต่ละกลุ่มด้วย
ต้องแบบว่ากางแขนออกนิดนึงแล้วก็เข้าฟอง
ได้
นะคะ ก็เป็นสอบถามข้อมูลเขาได้
ต้องกดแน่นๆ
ต้อง
ต้อง
ว่ามีข้อมูล
กดแน่นๆด้วยนะคะ
ใช่ครับต้องแรงๆ
อะไรเพิ่มเติมไหมหรือว่าสังเกต
อ๋อ
ครับผม
สิ่งต่างๆ รอบตัวในห้องนั้นโต๊ะนี้มีเก้าอี้กี่ตัวสีเหลืองกี่ตัวโต๊ะกี่ตัวไม่
อย่างนี้อ่ะ หนึ่งสองสาม
ต้องแรงๆครับผม
ไม่ละเอียดขนาดนั้นนะคะอันนี้พูดเล่นนะคะก็
ได้ไหม ได้ไหม
ได้อยู่ครับ
จดจำข้อมูลไว้ให้ดีๆ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นเกณฑ์นะคะเพื่อชิงรางวัล
จริงๆแท็กติกคือให้น้ำมันวิ่งวิ่งขึ้นลง
อ๋อให้น้ำ
ต่างๆด้วยเนาะ
ใช่ มันถึงจะเป็นฟอง
โอเค เดี๋ยว
แล้วต่อไปก็จะเป็นการ
เดี๋ยวเรา
แล้วต่อไปยัง
พี่
น้ำแข็ง
ไงต่อคะ
ท่านนั้นได้ทดลองเล่น shake กันนะคะได้ได้เล่น
เป็นการใส่น้ำแข็งครับผม
shake จริงนะคะ
ให้มันเย็นทีนี้ให้มันเย็นทีนี้มันจะเป็น
เดี๋ยว
เป็น
โฟมแบบนี้
เดี๋ยวนะคะ
ฟองอ๋อเป็น
ใช่ครับผม
ลองเล่น shake บ้างโอเค
นี่นะคะ พอเขย่าแล้วมันก็จะเป็นฟองแบบนี้ค่ะ
นะคะเดี๋ยว จะขอแบ่งกลุ่มนำทัวร์เป็นสองกลุ่มนะคะ ก็คือทางด้านขวามือของแอมแล้วก็ทางด้านซ้ายมือของแอมนะคะ
ส่วนนี้เป็นการ
เดี๋ยวเรามารู้จักผู้นำทัวร์ในแต่ละกลุ่มกันก่อนดีกว่าเนาะ
เป็นการเช็คและให้ความเย็นต้องเช็คให้ไวครับผม
ทางด้านซ้ายมือนะคะก็คือกลุ่มนี้นะคะคุณเจ
ใช่ครับต้องแบบว่าไวๆต้อง
ยคุณ
ยอดเลยนะ
ไวๆนะครับผม
เจยคุณเมย์และคุณปอนะคะ ไหนคุณเจยยกมือ
ยังไงนะคะ
ต้องแบบว่าจับเหมือนเดิมครับแต่ว่าให้มันไวและเร็ว
หน่อยคุณเมย์ เมย์จ๋าสาวสวยของเรานะคะ และคุณปอนะคะ
ไปนะคะ
จะจะพาทุกท่านไป experience กับห้องต่างๆนะคะ คุณเจยคุณเมย์แล้วก็คุณปอนะคะ ถ้ามีข้อมูลอะไรก็คือสอบถามทั้งสามท่านนี้ได้เลยนะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ กลุ่มทางด้านขวามือของแอมนะคะ ผู้ที่จะนำทัวร์เราคือคุณส้ม
สามเครื่อง
ว้าว
คุณตอบและคุณฝ้ายนะคะสามสาวสวยของเราอีกสามท่านนะคะ
จะได้กินแล้วนะ ตื่นเต้นมาก
friendly น่ารักโสดบ้างบางท่านนะคะ
อ๋อเป็นโฟมอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม
ขายเพื่อนนะคะตอนนี้โอเค
อันนี้ top ด้วยโซดาครับ
ก็ถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรในระหว่างทัวร์เนี่ยสามารถสอบถามผู้นำทัวร์ของท่านได้เลยนะคะ
ท็อปด้วยโซดา สเวฟนะคะโซดา
เดี๋ยว
เย่ได้กินแล้ว
พักดื่มน้ำกันสักอึดใจหนึ่งก่อนดี
เป็น
จะให้พี่เขาลองทำจนจบเลยก็ได้นะ
กว่าเนาะแล้วเดี๋ยวเราให้สัญญาณนะคะว่าแต่ละท่านให้
ไม่เป็นไรค่ะเอาแค่นี้พอค่ะ
อันนี้เป็นการ
ให้เดินตามผู้นำทัวร์ได้เลยเนาะ
ครับผม
โอเค
นี่ค่ะ
ก็ยังไงวันนี้นะคะแอมขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่อดทนฟังแอมนะคะพูดคุยในเรื่องของ information ของ
ได้มาแล้ว เดี๋ยวลองชิม อร่อยดีค่ะ มันแบบ เป็นฟองๆ สดชื่นสดชื่น
ทรูดิจิทัลพาร์คนะคะถ้าเกิด
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
รั่วๆไปบ้างอะไรไปบ้าง.